มันเป็นคอนเซ็ปต์ของการพึ่งพาตนเองได้ สร้างแหล่งอาหารให้กับพื้นที่นี้ จับปลากินได้ ผักเผือกอะไรต่างๆก็ให้ไปขุดเองค่ะ ล้างหั่นอะไรเองด้วยวิธีของตัวเองค่ะ เราก็เลยคิดว่าคนที่มาที่เนี่ยเราก็อยากจะให้เขาเห็นตรงนี้ แล้วก็ได้ชาร์จพลังชีวิตกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจูนะคะ สายทิพย์จิรกัญจนะค่ะ เพิ่งจะเปิดลานกางเต็นท์เนี่ยค่ะ ชื่อหมาหนังกลับอยู่ที่อำเภอเสนาอยุธยาค่ะ หมานี่ก็คือเราปีหมากันนะคะ แล้วก็หนังเนี่ยก็คือคนทำหนังภาพยนตร์ จริงๆ ภาษาอังกฤษมันคือคำว่าคลับ นะคะ หมาหนังคลับค่ะ แต่เป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นหมาหนังกลับก็ละกันกวนๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ ที่มาค่ะมันเป็นเรื่องของกลุ่มมิตรภาพเพื่อนเรา 3 คน เราเคยทำร้านด้วยกันนะคะก็ 20 กว่าปีแล้วนะเราก็คบหากันมาพอดีประจวบเหมาะมันมีตรงนี้แล้วเราก็ดึงกันมาว่ามีความสนใจไหมเราก็เลยร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นจากการที่เราจะมารีโนเวทบ้านก่อน เราคิดว่าเรามีพื้นที่และเรามีพื้นที่ที่เป็นบ่อใหญ่มากเหมือนกันตอนนั้นเราคิดถึงเรื่องการพึ่งพาตนเองเหมือนกันค่ะเกิดวิกฤตหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราสร้างตรงนี้ให้กับที่บ้านให้กับครอบครัวค่ะ คิดว่าน่าจะทำเป็นเรื่องของลานกางเต็นท์เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวแบบ new normal เนาะแล้วเราคิดว่า landscape ของเราค่อนข้างดีมากเลยอะค่ะเพราะว่ามันติดคลองแล้วก็รอบด้วยนาข้าวค่ะ จริงๆแล้วเราวางคอนเซปต์ของที่นี่เป็น Blend Your Life นะคะมันเป็นคอนเซปต์ของการพึ่งพาตนเองได้ สร้างแหล่งอาหารให้กับพื้นที่นี้ กางเต็นท์เสร็จแล้วเขาก็จะทำอาหารเองอะไรเงี้ยเราก็จะบอกเขาว่าเรามีอุปกรณ์ครัวเรามีครัวให้ใช้ได้นะคะแล้วเราก็มีพืชผักสวนครัวที่จะให้เขาเก็บใช้ได้ผักเผือกอะไรต่างๆก็ให้ไปขุดเองค่ะจับปลากินได้ล้างหั่นอะไรเองด้วยวิธีของตัวเองค่ะแต่บางทีเราก็จะมีการบอกแบบว่าเอ้ยอันนี้มันโดยทั่วไปเขาทำแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะชนิดนี้เขาเรียกว่าอะไรเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง แขกที่เข้ามาเนี่ยค่ะที่เขาจะทำอาหารกันเนี่ยเขาจะมี activity อันคือตกปลา ตกปลาเสร็จแล้วเขาก็จะทำเลยแล้วก็เอามาทำในเมนูของเขาเองเขาก็จะชวนมาแจมมาชิมนะคะ จริงๆคลองตรงนี้เป็นคลองสาธารณะชาวบ้านเนี่ยเขามาหาปลาเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วตามวิถีปกติของเขาเขาก็มาขอเข้าพื้นที่ในการหาซึ่งอันนี้เราก็โอเคมันเป็นการเกื้อกูลกันระหว่างเรากับชุมชนนะคะเป็นอาชีพของเขาอะค่ะก็มีการเอา test product นะต้องเรียกว่า test product ของชุมชนเลยแหละของชาวบ้านที่นี่เลยค่ะเรามาทอดดูก็เป็นกับข้าวอร่อยเลยค่ะ วันก่อนลูกค้าเขามาทำเรื่องของชาสมุนไพรเอาต้นกะเพรากับโหระพามาต้มค่ะเป็นน้ำชาทานก็สดชื่นดีค่ะดีเหมือนกันอันนี้ก็เป็นจากธรรมชาติจากของเราเองแล้วก็ส่วนผสมของการทำไข่เจียวเนี่ยมันได้สารพัดเลยค่ะจะใส่โหระพาก็อร่อยใส่ดอกสโหนใบแมงลักก็ได้ เราสนใจเรื่องของ BioLife เริ่มทำโดยที่แบบว่าใช้จุลินทรีย์ที่เอามาทำน้ำหมักเอาไปหมักผลไม้ ซึ่งเมื่อตอนเมษาที่ผ่านมาค่ะ มันเป็นหน้าของลูกหว้าค่ะ พอดีเรามีลูกหว้าต้นใหญ่มาก แล้วเราก็เอามาทำน้ำแล้วเราก็เอามาลองหมักกับจุลินทรีย์ อร่อยดีค่ะ มันจะเป็นการต่อยอดเรื่องผลิตภัณฑ์ได้ด้วยค่ะ เราอยากให้คนที่มาที่นี่ค่ะ เขา blend กับชีวิตของธรรมชาติวิถีที่นี่ค่ะ ทิ้งตัวตนที่เป็นในเมืองหรือจากที่ไหนของคุณก็ตามแต่คุณมาเรียนรู้คุณมาเห็นชุมชน วิถีการใช้ชีวิตเราก็อยากจะให้เขาเห็นตรงนี้ แล้วก็ได้ชาร์จพลังชีวิตกลับไป ลูกค้าทุกกลุ่มบอกว่าที่นี่โอเค แล้วอยากจะกลับมาอีกทีค่ะ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว <laughs> อันนี้เราจูว่ามันตามสถานการณ์เราไปปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้ จริงๆถามว่าจะไม่ทุกข์ร้อนเลยก็ไม่ใช่ เราก็ต้องหาวิธีที่จะปรับตัวอยู่กับเขาให้ได้อะค่ะ ปรับการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะมีทุกข์บ้าง แต่ว่าจูว่าในแต่ละวันนะคะ เราหามุมความสุขเล็กๆ เติมเต็มไปเรื่อยๆค่ะ ติดต่อเราเพื่อที่จะมาชื่นชมธรรมชาตินะคะ มาชาร์จพลังชีวิตของคุณกลับไปได้ที่ เฟซบุ๊กหมาหนังกลับนะคะ หรือโทร 064-936-2965 เบอร์พี่จูเองค่ะ รบกวนโทรมาจองก่อนนิดนึง เราจะได้จัดการเรื่องของจำนวนคนจำนวนเต็นท์ให้นะคะค่ะ